สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะน้อย ตะลุยโจทย์เรื่องสัตว์นะครับ เรื่องสัตว์นะวันก่อนครูแป๊กให้จดไปแล้วนะครับ ในหน้าที่เท่าไหร่ ให้จดก่อนดู หน้าไหน หน้า 16เปิดหน้า 16 เร็ว ส่วนใครที่ยังไม่ได้จดไทยนะครับ จะมีไฟล์แนบอยู่บนหัววิดีโอคลิกขึ้นมาก่อน แล้วจดให้เสร็จแล้วค่อยมาฟังใหม่นะครับ เอาละคนที่จดแล้วก็ดูเลยนะครับ ข้อนี้เป็นข้อสอบเรื่องการดำรงชีวิตของสัตว์นะครับ อะไรที่บอกว่าจากตารางเนี่ย ลูกต้องดูจากตารางเท่านั้นนะครับเขาถามว่าข้อนี้ข้อใดถูกต้อง ข้อใดถูกต้มนะครับ ถ้าลูกดูจากตารางเห็นไหมฮะถ้าอากาศชื้นกับอุ่นเนี่ยจำนวนยุงจะเพิ่มขึ้นมากเลย แปลว่าตัวนี้ยุงชอบครับ อากาศแบบนี้ยุงชอบเขียนด้วยครับ ยุงชอบ มันก็เลยขึ้นมาเยอะเลยถูกไหมฮะ เพราะนั้นเขาบอกว่า ข้อใดถูก ยุงไม่ชอบอากาศเย็น โอ้โห แม่งยุงโคตรชอบเลยครับ อากาศเย็น <laughs> ดูตัวเลขก็รู้ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะถามว่ายุงไม่ชอบอากาศเย็นใช่ไหมก็ไม่เชิงนะครับ มันยังถูกไม่หมด ยุงไม่ชอบครับ เพราะถ้าเย็นแล้วยุงจะโตน้อยเห็นไหม 5% 3% นะครับ อุ่นไม่ส่งผลต่อปริมาณยุงนี่พูดผิดหมดนะครับ ถูกที่สุดคือต้องเอาข้อมูลทั้งสองอันนี้มาตอบครับ แห้งและเย็นมีจำนวนยุงน้อยนะครับ ตอบข้ององู ต่อไปครับข้อที่2ข้อที่2เขาถามว่าข้อไหนเนี่ยถูกต้อง นะครับ ข้อนี้ได้ความรู้เยอะมากเลย เต่าเป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับ เป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับ วงกลมไว้หน่อยลูก เต่านี่คือเลื้อยคลานออกลูกเป็นไข่ เต่านี่เลื้อยคลานเลือดเย็นออกลูกเป็นไข่ เห็นไหม นะครับ ออกลูกเป็นไข่หายใจด้วยปอดนะครับ เต่า ก็ถูกหมดเลยครับ แต่ไก่ไม่ใช่ครับคุณพี่ไก่เป็นสัตว์เลือดอุ่นนะครับปลาเข็มดาวทะเลออกลูกเป็นตัว ดาวทะเลไม่ได้ออกลูกเป็นตัวนะครับ ผิดที่ตัวนี้ฮะ นี่ผิด อันนี้ไก่ผิด ไก่ผิด อันนี้ดาวทะเลผิด เพราะดาวทะเลเนี่ยมันสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศครับ เรียกว่าการงอกใหม่ regeneration นะครับ งอกใหม่ ต่อไปครับคอควายนกกระตุ่นปากเป็ดออกลูกเป็นไข่ถูกต้องเป็นสัตว์เลือดอุ่นถูกต้องครับ อุ่นทั้งคู่ เพียงแต่ว่าตุ่นปากเป็ดเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเท่านั้นเอง แต่นกเป็นสัตว์ปีก นกเป็นสัตว์ปีกนะครับ ต่อไปครับม้าน้ำและจิงโจ้ออกลูกเป็นตัวถูกต้องนะครับ เป็นสัตว์เลือดอุ่นนี่ผิดที่ม้าน้ำครับ ผิดที่ม้าน้ำม้าน้ำเป็นสัตว์เลือดเย็นครับ เป็นปลา กากบาทว่าผิดนะครับ เป็นปลา นะครับ ตัวผู้มีถุงหน้าท้อง ไว้เก็บไข่รอฟักคือม้าน้ำเนี่ยลูกตัวเมียเนี่ยมันจะอยู่กันอย่างเงี้ยลูกมองปากกาเป็นม้าน้ำนะตัวเมียเนี่ยจะเอาพุงเนี่ยมาทิ่มที่ตัวผู้ แล้วก็เอาไข่เนี่ยใส่ลงไปในหน้าท้องตัวผู้เพราะว่าตัวผู้เนี่ยจะมีถุงหน้าท้องเหมือนจิงโจ้อะนะครับแล้วไข่จะไปอยู่ในนั้นผสมอสุจินะครับแล้วออกลูกมาเป็นตัวทีละ500ทีละ500ตัวนะครับม้าน้ำเป็นปลานะระวังม้าน้ำนะครับ ต่อไปครับข้อ4พิจารณาข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ในตารางต่อไปนี้ อันที่1ออกลูกเป็นตัว ปฏิสนธิภายในนะครับ ออกลูกเป็นตัวนี่ส่วนใหญ่อะไรครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะอันนี้ส่วนใหญ่นะครับ ออกลูกเป็นตัวเขียนโยงให้หน่อย ส่วนใหญ่ก็เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ ส่วนใหญ่เลี้ยงลูกด้วยนมนะแต่ปลาก็มีบางชนิดนะครับปลาฉลาม นี่เลี้ยงลูกด้วยนมรอรอดอนอ ออกลูกเป็นตัวนะครับ ยกเว้นตุ่นปากเป็ดใช่ไหมเพราะตุ่นปากเป็ดออกลูกเป็นไข่นะครับ อ๋อนะครับออกลูกเป็นไข่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นอะไรครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปลากับสัตว์เลื้อยคลาน นะส่วนใหญ่จะปลาครับกับสัตว์เลื้อยคลาน นะครับ แล้วก็บวก เลื้อยคลานนี่ออกลูกเป็นไข่ แล้วก็บวกพวกครึ่งบกก็ออกลูกเป็นไข่ ส่วนใหญ่นะ นะครับ แต่ว่าเอาสัตว์เลื้อยคลานดีกว่าครึ่งบกครึ่งน้ำมันออกลูกเป็นตัวก็ นะครับก็เยอะเดี๋ยวจะ นั่นไป เอาที่มันเยอะส่วนใหญ่ดีกว่า นะครับ ครึ่งบกครึ่งน้ำออกลูกเป็นไข่ได้นะครับไข่กบอย่างเงี้ยใช่ไหม นะครับปฏิสนธิภายนอกเนี่ยส่วนใหญ่จะปลากับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับ สัตว์เลือดเย็นก็คือปลากับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำสัตว์เลื้อยคลานตรงนี้ขีดกรอบหน่อย นี่ ถ้าเลือดเย็นนะ ส่วนใหญ่จะปลา ครึ่งบก แล้วก็พวกเลื้อยคลาน นี่คือสัตว์เลือดเย็น นะครับนั้นข้อนี้ถ้าตรงหมดเลยเนี่ยต้องตอบข้ององูนะครับ อันแรกเป็นสัตว์เลือดอุ่น นะครับออกลูกเป็นตัวก็น่าจะเป็นค้างคาวคนพยูนโลมานี่ถูกหมด อันนี้ถูกหมด สำหรับการเป็นข้อ1ถูกหมด ข้อ2ออกลูกเป็นไข่ปฏิสนธิภายนอกเป็นสัตว์เลือดเย็นนกนี่ผิดครับนกเป็นสัตว์เลือดอุ่น เป็ดก็ผิดครับเป็นสัตว์เลือดอุ่น คางคกนี่ได้ครับ คางคกนี่ได้ กบนี้ได้ อันที่3ครับเป็นสัตว์เลือดเย็นไก่นี่ผิดครับ ไก่เป็นสัตว์เลือดอุ่นปลานี่ได้ครับเลยตอบข้ององู โอเคไหมครับ ข้อที่4หน้า16นะครับ ต่อไป ดูหน้า17ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับแมลงปอนะครับ แมลงปอเนี่ยมันสืบพันธุ์ปฏิสนธิภายใน นะครับเพราะว่ามันจะ มีช่องอ่ะตัวผู้มีช่องใส่เข้าไปในตัวเมียได้นะครับ กบปฏิสนธิภายนอกนะครับ ตัวเต็มวัยระบบหายใจที่เหมือนกันผิดครับแมลงปอตอนตัวเต็มวัยนี่จะใช้ท่อลมพวกแมลงจะใช้ท่อลมแต่กบเนี่ยตอนเป็นลูกออสจะใช้เหงือกโตจะใช้ผิวหนังกับปอด นะครับ นะมันไม่เหมือนกันนะครับ คอควายบอกว่าในการเจริญเติบโตมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างที่สมบูรณ์เหมือนกันไม่ใช่ครับตรงนี้ก็ผิด สมบูรณ์นี่คือ4ขั้นนะครับ แต่พวกนี้อย่างแมลงปอนี่แค่3ขั้นเองนะ นี่ แมลงปอนี่เป็นไม่สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์นี่คือ4ขั้น แต่แมลงปอนี่แค่3ขั้นเอง นะครับ ส่วนกี่ขั้นกี่ขั้นก็คงลงทราบนะครับ ต่อไปครับตัวอ่อนแมลงปอหายใจด้วยท่อลมตัวอ่อนของกบหายใจด้วยผิวหนังนี่ก็ผิดหมดเลยครับ ตัวอ่อนแมลงปอหายใจด้วยเหงือกครับตัวอ่อนนะหายใจด้วยเหงือก แต่พอตัวเต็มวัยก็เป็นท่อลม ส่วนตัวอ่อนของกบหายใจด้วยผิวหนังนี่ก็ผิดอีก ตัวอ่อนของกบหายใจด้วยเหงือกเหมือนกัน นะครับนี่คือข้อที่5ข้อที่6ครับสิ่งมีชีวิตใดจับโดยค้างคาวเลี้ยงลูกด้วยนมครับก็คือพายูนกับโลมานะครับปลาทูนี่ผิดวาฬนี่ถูก ปลาฉลามนี่ผิด ม้าน้ำก็ผิดไม่ได้เลี้ยงลูกด้วยนมแต่คู่นี้ออกลูกเป็นตัวทั้งคู่นะครับอันนี้ก็ผิด นะครับข้อ17สัตว์ในข้อใดเป็นปรสิตปรสิตคือพวกดูดเลือดครับแต่ปลิงทะเลไม่ได้ดูดเลือดนะครับดูดแต่ทรายครับไม่ดูดเลือด ผิดนะครับข้อ7ก็เลยตอบข้อคอควาย ข้อ8แมลงสาบเอาหนวดไว้หาอาหารเอาไว้ดมกลิ่นเอาไว้นำทางครับ ถ้าขาดพวกนี้ไปก็ ไม่ตายครับมันไม่ตายบวชและตายทันทีนี่ไม่ครับแต่มันจะเริ่มหาอาหารไม่ได้ สักพักหนึ่งก็จะตายทีหลังแต่ไม่ได้ตายทันทีผิดตรงคำนี้ครับขีดเส้นใต้ผิดตรงนี้ นะครับ ข้อ9ครับสารเมลานินเนี่ยเกี่ยวกับสีผิวครับเมลานินเนี่ยลูกจะได้ยินในโฆษณาเกี่ยวกับพวกครีมทาผิว นะครับส่วนสารที่ช่วยย่อยโปรตีนคือกรดไฮโดรคลอริก นะครับกับเอนไซม์ชื่อว่าเปปซิน เอนไซม์ชื่อว่าเปปซินเป็นตัวที่ เอนไซม์จะย่อยโปรตีนนะครับ ข้อ10เทคโนโลยีขยายพันธุ์ขยายพันธุ์แปลว่าเพิ่มขึ้นครับตอบงองู ตอบงองู นะครับ โอเคนะ ต่อไปครับหน้าถัดมาข้อ11สัตว์ในข้อใดมีการเจริญเติบโตในแต่ละระยะไม่เหมือนกันนะครับ พวกนี้3ขั้น4ขั้น4ขั้นครับแต่ว่าตัวสามง่ามไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่างไม่เปลี่ยนรูปร่างคืออะไรพี่แป๊กตอนเด็กๆหน้าตาแบบไหน โตขึ้นก็แค่ขยายขนาดแค่นั้นเอง ใหญ่ขึ้นนี่คือไม่เปลี่ยนแปลงรูปร่าง นะครับแต่ถ้า4ขั้นจะมีอะไรไข่ เขียนโยงหน่อย ใช่ไหม มีไข่ มีหนอนที่เราเรียกว่าลาว่าใช่ไหม ดักแด้ก็คือตัวอ่อน แล้วก็เต็มวัย นี่4ขั้น ใช่ไหม4ขั้น ถ้า3ขั้นมันก็จะข้ามดักแด้ไปถ้า3ขั้น จะเป็นไข่ตัวหนอนตัวอ่อนตัวเต็มวัยเลยดักแด้ก็คือตัวอ่อนนะครับ นี่ตัวอ่อน เขียนด้วย ถ้า3ขั้นก็จะเป็น ไข่หนอนตัวเต็มวัยนะครับคือมี3ขั้นอะไข่ตัวอ่อนตัวเต็มวัยนะครับ2อันนี้จะหายไปอันหนึ่ง ข้อ12แม่ให้ปลาเงินและปลาน้ำอยู่ในพวกเดียวกันเกี่ยวกับการออกลูกครับ แตกต่างกันตรงไหนขีดเส้นใต้แตกต่าง นะครับอันนึงอาหารเหมือนกันหายใจเหมือนกันคือใช้เหงือกเป็นสัตว์มีกระดูกสันหลังเหมือนกันต่างกันตรงที่ว่าอันนึงออกลูกเป็นไข่อันนึงออกลูกเป็นตัวนะครับ13ข้อใดไม่ใช่สัตว์ที่วงการแพทย์เอามาทดลองครับมีครับมันใหญ่เกินไปเอามาทดลองไม่ได้มันกัดคอตายนะครับ ข้อ14การสื่อสารให้เห็นง่ายที่สุดในเกี่ยวกับการเกิดเนี่ยต้องสื่อสารเป็นวัฏจักรวัฏจักรก็คือมันเป็นวงจรอย่างนี้ครับ นี่ฮะ เนี่ยอย่างนี้เรียกวัฏจักร เนี่ยเป็นการสื่อสารที่เห็นและเข้าใจง่ายที่สุดเห็นเป็นวงจร นะครับ ต่อมาถ้าต้องการทราบไอระเหยของผิวส้มแห้ง ใช้กำจัดยุงได้หรือไม่ สงสัยตัวไหนก็เอาตัวนั้นไปทดสอบครับ นะครับก็ขังยุงลงไปเลยครับขีดเส้นใต้ขังยุงในผิวส้มเลย นะครับสงสัยผิวไหนเนี่ยสงสัยผิวส้ม ก็เอาผิวส้มไปทดสอบเลยนะครับ สงสัยตัวไหนทดสอบตัวนั้น ข้อ16สัตว์ในข้อใดอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงตามสิ่งแวดล้อมคือสัตว์เลือดเย็น นะครับถ้าสัตว์เลือดอุ่นจะไม่เปลี่ยนแปลงตามสิ่งแวดล้อมนะครับสัตว์เลือดเย็นมีอะไรมั่ง จำได้ไหม ปลา พวกเลื้อยคลานอะ แล้วก็พวกครึ่งบก นี่สัตว์เลือดเย็น ส่วนนกกับ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นสัตว์เลือดอุ่นนะครับ ข้อ17ข้อใดไม่จำเป็นต้องเป็นลักษณะของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับไม่จำเป็นก็คือไม่เป็นไรไม่เป็นก็ได้ก็คือขอไข่ครับ การมีต่อมนมนี่คือจำเป็นครับ นี่อันอื่นก็จำเป็นหมดจำเป็นหมด นะครับ ข้อ18สัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่โอ้นี้เยอะครับ ปลาก็ได้ส่วนใหญ่ก็ปลาใช่ไหมออกลูกเป็นไข่ มีปลา เลื้อย ครึ่งบก สัตว์ปีก ออกลูกเป็นไข่หมดเลยแต่สัตว์เลือดอุ่นจะมีแค่สัตว์ปีกกับเลี้ยงลูกด้วยนมนะครับหายใจด้วยปอด หายใจด้วยปอดก็จะส่วนใหญ่เป็นพวกอะไร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม สัตว์ปีก นะครับสัตว์เลื้อยคลานบางชนิด หายใจด้วยปอด ส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ ครึ่งบกครึ่งน้ำก็ได้นะครับ ครึ่งบกก็มีบางส่วน นะครับ แต่ตรงนี้วงกลมไว้หน่อยนะครับว่าจะเป็นครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ย นะครับตอนโตครับ นะครับ นี่รอดอนอเลี้ยงลูกด้วยนมนะครับ ข้อนี้เขาถามว่าออกลูกเป็นไข่สัตว์เลือดอุ่นและเป็นสัตว์ปีกหายใจด้วยปอดก็น่าจะเป็นสัตว์ปีกครับ สัตว์ปีกโอเคไหม ต่อไปครับข้อ19หน้า19ครับ หน้า19วิธีในข้อใดเป็นการเพิ่มต้องผสมเทียมครับเพราะว่ามัน ได้เยอะขึ้น เพิ่มปริมาณของปลาคือผสมเทียมนะครับ ผสมเทียมคือเอาไข่เพศผู้กับเพศเมียมาเจอกัน ในถาดนะครับ สัตว์ในข้อใดที่บินไม่ได้ตอบกคอควายนะครับ สิ่งมีชีวิตคู่ใด ต่อไปนี้มีชีวิตต่างจากคู่อื่นนะครับ ฟองน้ำนี่เป็นสัตว์เขียนสอเสือ กระบังหากับไอ้พวกนี้ก็สัตว์ นี่ก็สัตว์ มอสเป็นพืชดอกไม้ทะเลเป็นสัตว์ ดาวทะเลเป็นสัตว์ นะครับ liverwort มอสพวกนี้ไม่ใช่สัตว์อ่ะเนี่ยพวกนี้ไม่ใช่สัตว์ นะครับเพราะนั้นที่ต่างจากชาวบ้านคือขอไข่ครับเพราะมันสัตว์กับสัตว์22รูปร่างแบนเพราะอะไรครับจิ้งจกก็แทรกที่แคบได้ดีนะครับปรสิตคือดูดเลือดต่อพยาธิใบไม้นะครับ24ข้อใดไม่ถูกต้องครับม้าน้าตัวผู้จะออกไข่ได้ส่วนตัวเมียออกไข่ไม่ได้นี่ผิดนะครับ ผิดตัวเมียมาฝากไข่ครับ ตัวเมียฝากไข่ให้ตัวผู้ให้ตัวผู้อุ้มท้อง ฝากไข่ให้ ตัวผู้อุ้มท้องครับ แต่ไข่เป็นของตัวเมียนะครับ ใครๆว่าตัวผู้จะเกิดลูกนะครับแต่ว่าไข่เป็นของตัวเมีย25สัตว์ในข้อใดดาวทะเลดาวทะเลคือผิวหนังขรุขระนะครับก็คือหอยเม่นอีแปะปลิงนะครับโอเคเขียนว่าจบคลิป55ครับ จบคลิป55สวัสดี